อ๊อดมิวสิคเนาะ
สองทีมพร้อม
ซุปเปอร์แม็ก จี
เริ่ม
นี่ชอมิง
ศูนย์ศูนย์
แล้วสองคนนะชื่ออะไรบ้าง
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
ถามบอลนี่ถามบอลนะ พลอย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 ถามบอลนะถามบอลนี่นะเสื้อเขียวดำมันนะ ไอ เดี๋ยว
ตัวชงเหรอ
ตัวชง
หนึ่งศูนย์
อ่า
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
อ่ะในรอบแปดเข้าสี่ เอ่อ
สอง
ครับผู้หมวดทุน
ศูนย์
คอมเมนต์ว่าทางนี้ชัดเจนโอเคครับพี่ทุนขอบคุณครับเพราะตอนนี้ผม จะไม่ทราบผลการรับชมนะครับปกติผมจะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งดูดูผลการรับชมว่าภาพสัญญาณเป็นยังไงแต่ตอนนี้
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
ไม่รู้โทรศัพท์เป็นเพราะอะไรครับหรือว่า ไวไฟ เขาแย่งกันใช้เยอะ อ่ะ
สาม
ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์ผลการรับชมให้ทราบคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม
ศูนย์
ชอมิ้งการช่างในฝั่งผู้บรรยาย นะครับหน้าขวาทำก็เป็นนี่แหละครับ
สองแต้ม
ชอมิงนะฮะ ส่งเองเล่นเองในตำแหน่งหน้าขวาทำนี่แหละครับ ส่วนตำแหน่งซ้ายชงเป็นเจ้าอา
หนึ่ง สาม
แล้วตำแหน่งแบ็ค เสิร์ฟด้านหลังก็เป็นเจ้าต้นฟูนะฮะ พบกับทีมอ๊อดมิวสิค
ได้แต้ม
ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายหน้าขวาทำนั้นก็เป็นเจ้าจิราชนาวี ตำแหน่งซ้ายชง
สอง สาม
ซุปเปอร์แม๊คโคราชตำแหน่งแบ็คก็เป็นพี่อ๊อดมิวสิคเอาละครับวันนี้สปอนเซอร์ทั้งสองทีมส่งเองเล่นเองนะฮะแต่อยู่คนละตำแหน่งครับ
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
อีกทีมหนึ่งอยู่ในตำแหน่งหน้าขวาทำอีกทีมหนึ่งอยู่ในตำแหน่งแบ็ค เสิร์ฟท้ายคอร์ตนะครับขอบคุณครับขอบคุณผลการรับชม คอมเมนต์ผลการรับชมทุกๆท่านเลยนะครับ
สี่สอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองชอมิงโอ้โห เตะล็อกแต้มลูกนี้ครับ โดนลำตัวพี่อ๊อดมิวสิคนะฮะ
สามสี่ อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สาม อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เอ่อชมภาพกันไปก่อนนะครับ
หกสาม อ๊อดมิวสิคได้แต้ม เจ็ดสาม ช.มิ้งได้แต้ม สี่เจ็ด อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
ปอยอัดไออัดมันอยู่เล่นตำแหน่งอะไรนะ ไม่อัดอะ
แปดสี่
สู้ก็ได้เหรอ
ช.มิ้งได้แต้ม ห้าแปด ช.มิ้งได้แต้ม หก แปด อ๊อดมิวสิคได้แต้ม เก้าหก ออก อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบ หก ช.มิ้งได้แต้ม เจ็ดสิบ อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบเอ็ดเจ็ด ช.มิ้งได้แต้ม แปดสิบเอ็ด อ๊อดมิวสิค สิบสองแปด ช.มิ้งได้แต้ม เก้าสิบสอง อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบสามเก้า ออก ช.มิ้งได้แต้ม สิบสิบสาม อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบสี่สิบ ช.มิ้งได้แต้ม สิบเอ็ดสิบสี่ ออกอ๊อดมิวสิคได้แต้มเปลี่ยนแดนครับ ของครับ สิบห้าสิบเอ็ด เจ้ามิ้งได้แต้ม สิบสองสิบห้า อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบหกสิบสอง อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบเจ็ดสิบสอง เจ้ามิ้งได้แต้ม สิบสามสิบเจ็ด อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบแปดสิบสาม เจ้ามิ้งได้แต้ม สิบสี่สิบแปด อ๊อดมิวสิคได้แต้ม สิบเก้าสิบสี่ เจ้ามิ้งได้แต้ม
ครับขออภัยพี่ๆน้องๆที่ <laughs> ผมเงียบเสียงหายไปเมื่อสักครู่ ขออภัยจริงๆครับ
สิบห้าสิบเก้า
อืม ณัฐพงศ์ คุณณัฐพงศ์ถามว่าเตะที่ไหนเตะที่สนาม บ้านพักชลประทาน ที่
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
จังหวัดนครนายกนั่นนะฮะ ช.มิ้งอยู่เฉยอะไรนะพี่ต๋องจ๋าก็รีบเกิน <laughs> โอเค
ยี่สิบ
เดี๋ยว
สิบห้า
ขออภัยนะครับพอดีผมไปทำธุระส่วนตัวมา
ช.มิ้งได้แต้ม สิบหก ยี่สิบ
อ่า ครับท่านผู้พันมหาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม ยี่สิบเอ็ด
แต้มตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก
สิบหก
อ๊อดมิวสิคขึ้นนำอ่านะครับมาดูการล็อกแต้มของ มโนรม
ช.มิ้งได้แต้ม
ช.มิ้งการช่าง สันทัดบล็อกออกไปครับ
สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ซุปเปอร์แมคโคราชชงให้เจ้าจิราชนาวี
อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
สูงยาวเข่าดีนะสำหรับตำแหน่งหน้าขวาทำของทีมอ๊อดมิวสิคเจ้าจิราชนาวี เอ่อแมคโคราชเจอใครครับแมคโคราชเจอกับทีมมโนรมฮะทีมอ้าวไม่ใช่ขอไป
ยี่สิบสองสิบเจ็ด ช.มิ้งได้แต้ม
เอ่อช.มิ้งการช่าง ขออภัยขออภัยเพราะว่ามโนรมต้องเตะคู่ต่อจากคู่นี้ ช.มิ้งการช่างนะฮะนั่นแหละครับหน้าขวาทำนะฮะเสื้อขาว จมมิงนะครับชอมิงกันช่างส่งเองเล่นเองเลยนะฮะแต้มตอนนี้อยู่ที่สิบแปดต่อยี่สิบสอง
สิบแปด ยี่สิบสอง อ๊อดมิวสิคได้แต้ม
เปลี่ยนมาทาง
ยี่สิบสามสิบแปด
อ๊อดมิวสิคจะได้เสิร์ฟครับแต้มอยู่ที่ยี่สิบสองต่อสิบไอ้ยี่สิบสามต่อสิบแปด ช.มิ้งแตะหยอดเบาๆโอ้ลูกนี้
เสียสองครั้ง ช.มิ้งได้แต้ม
เล่นลูกสี่ครั้งนะฮะเป็นแต้มของช.มิ้งการช่าง
สิบเก้ายี่สิบสาม
ขยับมานิดนึงครับสิบเก้า ยี่สิบสาม โอ้พยายามเสิร์ฟลูกนี้แต่ว่าไม่ข้ามครับเป็นแต้มของอ๊อดมิวสิค
ออฟมิวสิกได้แต้ม ยี่สิบสี่สิบเก้า
ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า มาที่หน้าซ้ายเอาแล้วครับลากเล่นเองแล้วเจ้าอา
ออก ออฟสิบแต้ม
โอ้โหเตะลูกนี้ออกข้าง ตำแหน่งหน้าซ้ายชงลากเล่นเองนะครับแล้ว ลูกออกข้างเป็นแต้มของอ๊อดมิวสิค
ยี่สิบห้า สิบเก้า
ครับพี่ธนฤทธิ์
ตอนนี้ได้แต้ม
สวัสดีครับสัญญาณชัดเจนขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ตอนนี้ผม ไม่สามารถใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเพื่อด
ยี่ ยี่สิบห้า
ู ภาพที่ออกไปนะครับว่าเป็นเช่นไรผมไม่ทราบจริงๆฮะทางบ้าน โอ้ยตรงนี้
ออฟสิบแต้ม
เจ้าจิกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งฝังเลยนะครับ
ยี่สิบหกยี่สิบ
เอาละฮะ ลูกนี้เปิดชงใหม่อีกทีหนึ่งคราวนี้สันคอมบล็อกล็อกแต้มให้ช.มิ้งการช่างครับ
ตอนนี้แต้ม
ตอนนี้แต้มอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบหกช.มิ้งยังตามอยู่ห้าแต้มนะครับโอ้ถือว่าเป็นงานหนักนะฮะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก
เอาละครับ เสิร์ฟลูกนี้มา แล้ว ลูกนี้ซุปเปอร์แม๊คโคราชชงให้เจ้าจีเรียบร้อยครับ
ออฟสิบแต้ม
เปลี่ยนมาทางอ๊อดมิวสิคครับจะได้เสิร์ฟโดยนี่แหละครับส่งเองเล่นเองนะฮะในตำแหน่งแบ็ค
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
อ๊อดมิวสิค เสิร์ฟมายังเปิดชงได้อยู่ครับเจ้าอาชงให้ชอไม่โอ้ลูกนี้
ตอนนี้แต้ม
เตะเหมือนหมดแรงเลยนะครับ แล้วลูกข้ามมานะฮะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด
เจ้าจิเปิดลูกนี้ซุปเปอร์แม็กชงป้อนแบบนี้ช็อตช็อตเรียบร้อยครับไม่ต้องไล่บล็อกนะฮะไม่ทันครับ
เอาไปสิบประตูเล่น
ตอนนี้ทีม อ๊อดมิวสิคมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นตำแหน่งหน้าขวาเอาเจ้าจิราชนาวีออกนี่แหละครับเอาเจ้ามูกิต
ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง
ลงมาแทน
หก ตอนนี้ได้แต้ม ยี่สิบสาม่
เอ อ
ยี่สิบแปด
คุณพจน์สุขเกษมใช่ไหมฮะ เพลงจะบัง ลูกหวายตะวันตก
ยี่
เชียร์อยู่นะครับช.มิ้งเอาละครับได้กำลังแรงใจแรงเชียร์นะฮะช.มิ้ง
ยี่สิบได้แต้ม จันทร์เกม
ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับอ๊อดมิวสิค
ยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม
ล็อกได้หรือไม่ได้ชอมิง สันลูกนี้โอ้โหกระเด้งกระดอนออกไปนอกตะข่าย
ได้แต้ม
แรงจริงๆฮะ แต้มตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่ ต่อยี่สิบเก้าโอ้
ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า
สี่ห้า match point แบบนี้ทำได้หรือไม่ได้ครับ มาที่ช่องขวาหน้าขวาเจ้ามูกิต แล้วยังไงทันหรือไม่ทัน ล้นข้ามไปชงจังหวะเดียวแล้วเกี่ยวได้อยู่มูกิตโอ้ เอาละครับ
ยี่สิบสี่เกม
เจ้ามูกิต ลงมาปิดเซตได้สวยงามฮะโอ้ เอาคอนเทนต์ โอ้